วันนี้เราอยู่ที่วัดตาลเตี้ย ตำบลดอนใหญ่ อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้เราจะพามา นมัสการหลวงพ่อโตเชียงแสนนะครับ เดิมทีหลวงพ่อองค์นี้คือ ชื่อเดิมเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่เชียงแสนนะครับ ตอนนี้จะ เป็นหลวงพ่อโตเชียงแสน นี่เป็นวิหาร เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ ภายในวิหารหลวงพ่อโตเชียงแสนนะครับ หลวงพ่อโตเชียงแสน นี่ วัดตาลเตี้ยนะครับ เดิมทีหลวงพ่อโตองค์เนี้ยสร้างมาตอนแรกจะเป็น พระกลางแจ้งนะเป็นลงรักปิดทอง ไม่ได้สีทองแบบนี้นะ ตอนหลังมาสร้างวิหารแล้วก็มา เปลี่ยนเป็นสีทอง เป็นพระพุทธรูปที่ มีความเก่าแก่คู่กับวัดตาลเตี้ยมานาน เริ่มสร้างก็ องค์นี้น่าจะ40 กว่าปีไปแล้ว เป็นพระพุทธรูปที่สวย ความศักดิ์สิทธิ์คู่กับ วัดตาลเตี้ยมาครับ หลวงพ่อโตเชียงแสนนี้ สร้างใน สมัยพระมหาสมบูรณ์นะครับ เป็นผู้ ริเริ่มนำประชาชนสร้าง พระอาจารย์มหาสมบูรณ์ หลวงพ่อโตนี้กับ โรงเรียนวัดตาลเตี้ย โรงเรียนวัดตาลเตี้ยอาคาร2นะสร้างพร้อมไล่ๆกันอาคาร2ของวัดโรงเรียนวัดตาลเตี้ยนะ อาคาร2นะ เพราะว่าช่างที่ ออกแบบฐานพระเนี่ยเป็นคนวางฐานพระเนี่ยเป็นนายช่างอำนวยช่างที่มาสร้างโรงเรียนวัดตาลเตี้ยเป็นคน เป็นหัวหน้าช่างให้แล้วก็ชาวบ้านเป็นคน รวบรวมกำลังกันมาสร้าง เย็นๆเสร็จจากการงานก็จะมาช่วยกันสร้างหิ้วปูนสร้างเทฐานนะเทฐานพระ เทปูนฐานพระ แล้วพอสร้างเป็นฐานเสร็จแล้วอ่ะก็จะเป็น ช่าง ที่เขามาปั้น ที่ปั้นนี้เป็นช่างนะไม่ใช่ชาวบ้านปั้นนะเป็นช่างที่มาปั้น ใต้ฐานพระนี้ก็จะเป็น เสาเข็มเสาเข็มที่ใช้ตอกที่เป็นฐานพระเนี่ยจะเป็น ใช้ขวด เหล้าขวดน้ำอะไรเนี่ยขวดแก้วนะตอกเอาปากทิ่มลงไป รอบๆสี่เสาของ เสานี่มันจะเป็น สี่เหลี่ยมเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็เอา ขวดนี้ตอกเรียงๆเข้าไปแล้วก็เอาเหล็กผูกแล้วก็เทปูนทับมันก็เป็นเทคนิคของช่างอ่ะมันก็รองรับน้ำหนักได้ เมื่อตอนที่สร้างเนี่ยสร้างนี้ผมก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย ตอนก่อนก็เป็นชาวบ้านอ่ะว่างงานตอนเย็นก็จะมารวมกันทุกวันทุกวัน ช่วยกันสร้างจากฐานนะตั้งฐานพอเป็นอะไรนั่นขึ้นมาแล้วก็เป็นช่างเขาทำ นี่เป็นวิหารที่สร้างขึ้นมาที่หลัง สร้างค่อมมาที่หลังฮะ ตอนแรกหลวงพ่อนี่จะเป็น ลงรัก ปิดทองสีดำๆอยู่กลางแจ้งนะแล้วเกิดการแล้งฝนฟ้าไม่ตกเขาก็เลย คิดสร้างวิหารขึ้นมาค่อมหลวงพ่อ ชาวบ้านเชื่อกันว่าฝนไม่ตกเพราะว่ากลัวหลวงพ่อเปียก